ระหว่างที่เลาะป่ามาครับพี่น้องเลยมาเจอต้น นี่ครับ มากไม้ป่าครับพี่น้อง น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ อันนี้จะ สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปที่คิดฮอตคิดถึงเบิร์ดสุภูสุคนครับ ผมฮักเลยก็สแนลครับมื้อนี้ ผมจะพาพี่พาน้องมา เบิ่งผม เออ เอามันมาอ้อยกระแตไว้เนาะพี่น้อง ก็ ผมมาอ้อยไว้หลายมือแล้วครับก็บ่รู้ว่า มีหยังมากินบ่ครับ เดี๋ยวไป ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องถ้ามี ร่องรอย กระแตหรือหนูมากินครับ ผมก็ จะเอากับ ใส่ไว้เนาะพี่น้อง นี่คือตัวนี้ครับ กับเหล็กครับพี่น้อง มีอยู่สองลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามีกระแตมากินไหมครับ ระหว่างที่เลาะป่ามาครับพี่น้องเลยมาเจอต้น นี่ครับ มักไม้ป่าครับพี่น้อง น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ อันนี้จะเป็น ต้นมะขามป้อมครับพี่น้อง ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติครับ มะขามป้อมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ผมขออนุญาตขึ้นเอาแป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้อง ผลไม้ป่าครับ ก็คือมะขามป้อมนั่นแหละครับพี่น้องที่ว่า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ผมขึ้นลงมากันได้แค่นี้แล้วครับ มัน ผมมีไร่หน่วยครับ อันนี้จะกิน แก้ กระหายน้ำได้เป็นอย่างดีครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเวลาเรา เข้าป่าเขายังบ่มีน้ำกินครับ น้ำกินเบิดแบบนี้เราก็ ถ้ามีมะขามป้อมเนาะพี่น้องก็ ใส่มะขามป้อมนี่แหละครับกิน แก้กระหายน้ำได้ ดีครับพี่น้อง ก็ คือ พอบรรเทาได้แล้วครับ บ่ให้เราหิวน้ำครับพี่น้อง อันนี้มันจะชุ่มคอดีครับ เวลากินครับ มันจะมีรสชาติแบบ ฟาดอมเปรี้ยวครับ พี่น้อง พี่น้องบางคนอาจจะ เคยได้กินเนาะ รู้จักกันทุกคนครับมะขามป้อมครับ แต่ว่าอันนี้มันจะ ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง อันนี้จะ เป็นเกลือครับ มีเกลือเขาก็จ้ำเกลือกินครับ เดี๋ยวผมจะ ชิมให้เบิ่งครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่เกลือผม มาจากบ้านครับ ติดถุงมาเนาะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ชิมให้เบิ่งครับ นี่ครับ จ้ำเกลือกินครับ จะ ชุ่มคอครับพี่น้อง แก้กระหายน้ำ ครับพี่น้อง จะทำให้เราบ่หิวน้ำครับ ครับ เดี๋ยว ไป เบิ่ง จุดที่ผมใส่มันไว้ดีกว่าครับ ว่าจะมี กระแตยังไปกินบ่ครับ ครับ นี่ถึงบริเวณที่ผม เอามันมารอไว้แล้วครับ นี่ครับพี่น้องนี่มีหอยกินครับ นี่จะเป็นหอยกระแตครับมากิน ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีจักโตเนาะพี่น้องแต่ว่าผมมีกับแค่สองลังผมก็ จะใส่ไว้แค่สองลังครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตห้างกลับกันครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมห้างไว้ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็น ลัง หนึ่งครับ อีกลังที่สองอยู่ด้านบนครับ ตรงนี้ครับ เพราะว่าผมมีกับแค่สองลังเนาะผมก็ใส่ไว้สองลังครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเบิ้งเนาะพี่น้องว่า จะมีหยังมาติดกับบ่ครับ ส่วน หัวมันอันนี้ผมจะเอาออกนี่ครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ กระแตมากิน มันอยู่กับกับครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ครับหลังจากเมื่อวานผมได้มา ใส่กับไว้ครับสองลังเนาะพี่น้อง ก็ มื้อนี้ไปลุ้นนำกันเบิ่งเนาะพี่น้องว่า จะมีหยังมาติดบ่ครับ ผมใส่กับ วางกับไว้สองลังครับ ว่ามีเฉพาะแค่สองลังเนาะพี่น้อง เลย ไป เบิ่งกันเลยครับ ครับบริเวณที่ผม ใส่กับไว้ครับ โอ้ ลัน ลันแต่ว่าบ่มีหยังติดครับพี่น้อง แสดงว่าตัวนี้มันจะ ทำงาน ไม่ค่อยดีครับ ถ้างั้นติดแล้วครับ อีกหลังหนึ่งก็บ่ติดครับ เพราะว่าผมใส่ไปสองหลังครับ โอ้ น่าจะมากินรังนี้เนาะพี่น้อง ถ้ากินรังนี้นะบ่พลาดครับ ผมจะเก็บแล้วครับพี่น้อง สำหรับ ไปกลับครั้งนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ครับ คลิปหน้าคลิปไหนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าแก้มือใหม่ครับ ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่แน่ ก็อาจจะได้ครับ แต่ว่าคลิปนี้นี่พลาดครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง การหาอยู่หากินก็เป็นธรรมดาครับ ก็มีมื้อได้มื้อบ่ได้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก่อได้ทำคลิปต่อๆ ไปอีกครับพี่น้อง สวัสดีครับ